อีกแล้ว ดิ้นอีกแล้ว เอาดิ้นใหญ่เลย เอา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 เบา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 ได้เบา เป็นอะไร เป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะ คุณออสติน เป็นอีหยัง <laughs> คันบ่คันบ่ คันใช่ไหม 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 เป็นอะไร เล่าให้ฟังหน่อย มันเป็นยังไงอาการ เล่าให้ฟังหน่อยเร็ว เอ้า <laughs> เสียงอะไร เสียงอะไร ฮะ ออสติน เสียงอะไร หมุนให้ครบรอบ 360 องศา ครบยัง อีกรอบดิ หมุนอีกรอบดิ หมุน หมุนอีก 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 <laughs> อ๋อ เปลี่ยนท่า เปลี่ยนข้าง อ๋อ เปลี่ยนข้าง มีเปลี่ยนข้างด้วย